สวัสดีครับมื้อนี้นะครับช่วงค่ำๆครับสี่โมงแลง พาเจ้าเพชรหนองลาดครับมาใส่ไว้นี่ครับผม เสียงนกเข้ากันแต่ว่ามันอยู่ไกลได้ยินพ่อบำบำนี่แหละครับ เดี๋ยวนี้มีแต่เสียงเจ้าเพชรหนองลาดคู่ตัวเดียวครับ อืม คู่เราเรียกคู่เราเรียกครับใส่ไว้ต้นเสียกไงนะครับปลายุค่าขางปลาอ้อยครับผม เอา เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องหมานบ่หมานครับผม เนี่ย ใส่ไว้ต้นเสียกนี่ครับนี่นี่งานี่ อืม เสียงเพิ่นเรียกยังบ่เศร้าอยู่ครับแต่บ่มีนกป่าตอบครับ แต่ธรรมดาคัน บ่มีเสียงนกป่าตอบแบบนี้นี่ มีลุ้นครับผม มีเวลามีโอกาสก็มาย่ำแรงทั้งสี่แหล้วครับ เอา ตัวหนึ่งบินออกบานนี้ครับ บ่ได้ยินเสียงหรอกครับเพราะว่าอยู่ไกล จักสิเป็นแนวใดเด้อบานนี้ คือบินออกขึ้นสั้นนอบานนี้ แต่ว่าก็เสียงเรียกอยู่ครับ อ๋อจอไปจอไปครับ เป็นจังไดเนาะบาน พุ่นเสียงตัวนึงเรียกอยู่พุ่นนี่ครับนี่ อยู่เทิงนี่แหละมันมืดครับ โอ้ยเรียบร้อยครับขนปิววันๆเลยพี่น้องเอ้ยหมานแล้วหมานแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมเอาลงมาเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ เอากับเจ้าเพชรหนองลาดครับหมานอยู่ครับ ว้ายหมานอยู่เว้ย วานที่บ่ได้กำขา ถุงเขียวก็เตรียมมานำอยู่ครับบานนี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้โตบักใหญ่เลยครับงามขนาดเลยบุญ ลายสลับปีกครับ มีแตกมดงามพร้อมครับเนี่ย ลายสลับปีกแตกมดงาม บ่รู้ว่าเสียงหยัง เอ้ย สิบ่คักบ่หยังบ่บานนี่ นี่ครับ เจ้าเพชรหนองลาดครับนี่ เอา ขอเวลาปลดนกก่อนพี่น้องหมานหมานครับผม เอาวอกละ ฮะจัดแต้มได้แล้วเอาเอาบ่ลูก เอาบ่ลูก ฮะเพชรน้องลาดเอา เอาไหมลูกเอา เอา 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 เอามือนี่คือบ่เอาบ่ มือนี่บ่เอาบ่ ฮะ บ่เอาบ่มือนี่ เอาบ่อือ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  เอาเอาถอยสูงก่อนครับผมบานนี่ เอาเอาขึ้นใช้ต้นเก้านี่แหละครับซ้ำคำพี่น้อง นี่ เพิ่นก็เรียกเอาอีกอยู่ครับ เอารุ่นจักสามสิบนาทีครับผม เอาปล่อยเพิ่น ล่อมึงอีกจะเข้าครับผม นี่ละนี่ตั้งตัวโปรดไว้นี่ครับนี่ นี่ ตั้งตัวโปรดไว้เลย เอายาวยาว เอาไปหารถก่อนครับบาน เออหมานอยู่ครับหมานอยู่ หัวสักกี้ดีเทละบาน ใส่ถุงไว้ เนี่ยครับ แต้มเจ้าเพชรหนองราชครับไม่ทำให้ผิดหวังครับผม หนึ่งแต้มครับรุ่นอีกครับสามคำพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับผม ที่ติดตามช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยบ่ได้ติด กล้องบ่ได้หยังครับเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันพังครับ ใส่แต่โทรศัพท์ถ่ายเอา เอา เอาตามลูกทุ่งนี่แหละเนาะบ่มีงบประมาณครับผม ขอบคุณอีกครั้งนะครับอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนครับ สวัสดีครับ